ขั้นแรกเนี่ยปากอมพะนำนะ ไก่กัดปากส่วนที่สองนะ คือไก่กัดปากจะเป็นอมพะนำ แต่ส่วนที่สองที่เป็นมากที่สุดคือมันจะเป็นกับไก่เก่ง ปากอมพะนำเพราะอะไรรู้ไหม คุณนึกว่าไม่มีแผลมันไม่เจ็บอะไรคุณกลับมาก็ประคบกระเบื้อง แม่งมีรูแตกรูซึมนิดนึงนะ คุณประคบกระเบื้องนะแม่งก็ลั่นเลยเป็นอมพะนำเลย เพราะไก่ที่ผมปั้มมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไก่ใหม่ไก่อะไรเนี่ยผมรอเป็นอาทิตย์นะกว่าผมจะโดนกระเบื้องผมเช็ดหน้าเช็ดตาอย่างเดียวนะ เพราะผมคิดง่ายๆว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยกูไปตีกับใครก็ไม่ได้อยู่แล้วกูไปปั้มกับใครก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมคนใจเย็นผมก็ไม่เช็ดมันผมทายาอย่างเดียวก็ไม่เห็นเป็น แต่เมื่อเป็นแล้วถ้ามีรูมใช้ไรฟาดินโปะ โปะไม่ให้กินนะ โปะ วางไปเงี้ยแล้วขนไก่วาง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 ให้มันเข้ารูหน่อยหายแต่ถ้ามีรู เจาะด้านต่ำๆหน่อยไฟเจาะเลยเจาะแล้วควัก ไม่ใช่ถึงกระดูกนะเจาะแล้วคว้าเนื้อมันนะครับ ไฟเจาะผมว่าหายง่ายถ้าไม่มีรูหายง่ายโอ้ยิ่งลั่นๆเนี่ยหายง่ายเลยเจาะน้ำหนองไหลเลยไม่ต้องไปบีบนะครับค่อยๆเอาสำลีไล่เบาๆเอาเท่าที่ออก ปุ๊บ อย่าให้แผลมันสนิทแกะอยู่เรื่อยแกะอยู่เรื่อย เย็นก็แกะจับมาก็แกะ แล้วก็ปล่อยเข้าไปเช้าก็แกะไม่ให้รูนปิดให้มันไหลอยู่ตรงนั้นน่ะพอเราแกะทีหนองก็ติดมาทีนุ่งก็ติดหายเร็ว นะครับถ้าไม่มีรู พรุ่งนี้